เขาก็ตอนที่คลอดใช่ไหมคะ
ยังไงบ้าง อ่า
คือเขาเอาแต่พูดว่า เบ่งเบ่งคือเราเราคือเราเบ่งแล้วแล้วก็มันก็ต้องรอเขาเรียกว่าอะไรลมใช่ป่ะ
เออ อ่า
อารมณ์
เออ
ฮะ
เรา
รอลมแบบมาอีกแล้วเอาแต่พูดว่าเบ่งเบ่งคือแบบใจอาจจะขาดอยู่แล้ว
เราก็ตื่นเต้นเนอะ
เออ
นั่นแหละ
จะออกก็ไม่ออกจะออกก็ไม่ออกเราก็ตื่นเต้น
โอ้แต่ก็แบบออกมาก็
ทำไมเราถึงเลือก
เพราะ
สุด
คลอดธรรมชาติทำไมเราไม่ผ่า
ก็ใจใจก็อยากจะผ่าแหละ
คือหมอ มันอยู่ที่หมออยู่ตอนแรกอะหมอเขาดูแล้วว่าน่าจะคลอดได้เพราะเชิงกรามกว้างอยู่
อืม
อืมคือเขาวิเคราะห์แล้วจากโครงสร้างอ่า
ใช่ ใช่เพราะหมอเขาอาจจะดูก่อนว่าถ้าคลอดแล้วอะถ้ามันคลอดไม่ได้จริงๆสักพักหนึ่งเขาอาจจะให้ผ่า
อืมอืมคือให้ลองเบ่งดูใช่ไหมเออเอ่อวินาทีที่น้องออกมาแบบว่าร้องแวอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ใช น้ำตาไหลนะเพราะว่าตอนนั้นอะ เอ๊ะได้อยู่อยู่เจอลูกคนแรก
อืม
เอ๊ก็ได้เจอลูกก่อนแล้วก็ได้เป็นคนตัดสายสะดือลูกดีใจ เพราะว่าลูกตัวออกมาสมบูรณ์